สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เรียกผู้สมัคร 113 คนโกงข้อสอบนายสิบเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 ที่สำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกทางอัยการได้เรียกผู้ต้องหาในคดีโกงข้อสอบนายสิบของนครบาลเมื่อปี 60 จำนวน 113 คนมาเพื่อส่งฟ้องต่อศาลอาญา มีผู้เข้ามารายงานตัวรวม 60 นาย ส่วนที่เหลืออ้างติดภารกิจนายอิทธิพรแก้วทิพย์อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาในฐานะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่าสำนวนนี้เป็นการทุจริตข้อสอบนายสิบในปีงบประมาณ 2560 ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการจัดสอบบุคคลทั่วไปเพื่อรับสมัครบุคคลภายนอกอายุตั้งแต่ 18 ถึง 27 ปี มีวุฒิการศึกษาจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือระดับปวช หรือเทียบเท่าเพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจสำหรับคดีนี้ทางพนักงานสอบสวนได้ดำเนินคดีโดยได้แจ้งข้อกล่าวหาจำนวน 116 คนใน 3 ข้อหาอ้างยี่ที่มีการรวมตัวกันกระทำผิดทางอาญามีจำนวน 113 คนแจ้งความเท็จต่อเจ้าหน้าที่พนักงานและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 2 กรอกข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าไปในคอมพิวเตอร์จำนวน 57 คนซึ่งอัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง 3 คนเนื่องจากพยานหลักฐานไม่เพียงพอโดยสั่งฟ้องทั้ง 3 ข้อหาจำนวน 57 คนส่วนอีก 56 คนสั่งฟ้องเฉพาะข้อหาอ้างยี่ที่มีการรวมตัวกันกระทำผิดทางอาญาโดยได้ส่งฟ้องต่อศาลอาญาในช่วงเช้านี้แต่หากบุคคลใดไม่มารายงานตัวทางอัยการจะออกหมายจับในทันทีซึ่งในสำนวนการสอบสวนมีทั้งให้การรับสารภาพและปฏิเสธขอให้การในชั้นศาลท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ